ใช้ Pre Amp ก้อนเล่นดูเข้าท่าไหมครับ มันก็เข้าท่าไหมมันก็คืออยู่สไตล์ไหนด้วยไงมันก็ มันจริงๆถ้าถามมันก็เล่นได้หมดอะมันก็เหมือนกับถ้าผมถามว่า เฮ้ยมีด ดาบคันตาน่าซามูไรเนี่ยหั่นหมูได้ไหมหรือดาบคันตาน่าหั่นผักชีได้ไหมอ่ะนึกออกปะถ้าผมถามว่าดาบคันตาน่าหั่นผักชีได้ปะ ดาบซามูไรหั่นผักชีไหมหั่นได้ ใช่ไหมแต่มันก็แค่แบบว่า มันก็จะลำบากไหมหรือจะง่ายสำหรับบางคนอะไรเงี้ยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย เข้าท่าไหมมันก็แล้วแต่ลักษณะบลูว่ามันเราเป็นบลูยังไงอะไรยังไงแต่ถ้าถามว่า ถ้า tradition เลยหรือว่าดั้งเดิมเขาเล่นกันแล้วต้องการหรือต้องการ sound เนื้อมันเขาจะไม่เล่นเอฟเฟกที่มันเป็น Pre Amp กันหรอก เพราะว่ามันจะเป็นซ้อน Pre Amp คือการซ้อน Pre Amp อ่ะมันก็คือ เหมือนครั้งก่อนที่คุยกับพี่ปัดเรื่อง ที่มีคนถามเรื่องอะไรนะ Eric Johnson อะ sound แบบนั้นอะมัน creamy มัน creamy creamy มันเกิดจากการซ้อน ซ้อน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 เยอะแล้วมันก็จะ creamy อะไรเงี้ยนะแล้วคือถ้าเราชอบแบบ creamy ชอบนวลนวลชอบอะไรเงี้ย โอเค แต่ถ้าเกิดเราชอบดิบๆอย่า